ย่างไปนำกินไปนำจ้าพี่น้อง แซ่บค่ะฮ้อนๆ
แล้วก็แซ่บว่ะ โอ้ยจิโป่ม
ฟังจังหยำปวดปวด <laughs> ไม่หน่อยมันเขียวดีเลย
มื้อนี้กินรวมญาติจ้า กินกับครอบครัวจ้า ส้มตำไก่ย่าง คั่วจิโป่ม มาแซ่บนำกันจ้า
กินข้าวแซ่บโฟกออกโฟกออกไว้ตอน <laughs> วานหมกตาว่างั้น บ่
กล้า แม่มันบ่ให้กินข้าวแลงเด้อ ให้กินนม คุยกันอยู่
มันหวานคือบักตา มันบ่คาวานบักตาเนี่ย มันใส่หน้ากากมันใหม่ตำรวจ
ถ้าแม่ใหญ่ไปโรงพยาบาลมีแต่หมอ
บ่
ดีกว่า อยู่แม่ใหญ่ เอายาเอาหยัง
ได้ย้อนตัว
แน่นอน
เคลื่อนที่ได้อยู่บ่เดี๋ยวนี้
ได้
เคลื่อนที่ได้อยู่บ่เดี๋ยวนี้ แล้วเคลื่อนที่ได้อยู่บ่
ได้ ทอดเอา พาไปฉีดยาอันต้นโคบมันอันนี้พาไป บักนี่
เบิ่งเอาแม่ใหญ่ได้บุญเนาะ เบิ่งแม่ผู้เฒ่า
ได้บุญไปแล้ว
ได้บุญเดียวนี่มีแต่มันเนี่ย แต่ไหนแต่ไรมา
เดี๋ยว
ตำบักหุ่งที่เอาต่อ
เอาเหรอ เพื่อผมมันยังอยู่ลึกไปเลยเนาะ
ไปเมียนเร็วแค่ผม
ย่างไปนำกินไปนำ แซ่บอยู่บ่ลุงออด บ่ปากบ่เว้า
ว้าย แซ่บตัว
กินข้าว
ไปแล้ว
ใส่ยังไงมันก็ต้องใส่เกลือยังไง
ย่างไปนำกินไปนำจ้ะพี่น้อง
โอ้ย ต้องใส่
เกลือลงไป
เนาะ เลี้ยงหลานก็ฮักหลาน
ครับครับเจ็บเบิ่งร้านแล้วต่อไป
เออเออ
เขาหักออก เขาไปกับมันตัวเบิ่ง
ย่างนำกินนำแซ่บๆเลย
สวัสดี
นี่ร้านยังประหยัดของหน่อย
เอียงก่อน
ค่อยกลัวเนี่ยเลยเจ๊ใจไหนเพราะ
ตัวใดเข้ม
ขึ้นมือนี่
บายเขาได้คนเดียว
พ่อใหญ่สวย
จะไปซื้อหัวอยู่ตลาดหัวยี่รอนั่นเอามาอีกเด้ เอาจัดจัดเนี่ยบายเขากินกับเขาได้เลย
อาหารทะเลจับยังบ่
บ่บายเขาได้เลย
อันนี้ล่ะ คือกันอันคืออันอิหยังก็ ดักแด้
เออ
ว่าใจอีก
ตั้งแต่กันเขาก็มาถอดใหม่เลยมาขัวใหม่
อาหารทะเลอัน
ใส่อีกบายเขาอีก
แต่ดักแด้มันก็ต้องนัวๆเนี่ยเนาะ
อีหน่วยสมัยว่าเผาอีเมียมันไปแต่งว่าเขาจะกิน เอาไปขัวใหม่ตัว ใส่ซิจัดจัดกว่าเก่าวัน หยอดน้ำมันจังน้อยมันจังมัน
ยายเป็นใจเนาะ ใช่ได้กว่าไปยิ่ง
อาหารตายลงละทำได้หรือบ่
โอ้ยเดี๋ยวเล็กหน่อยไปนะ
ว่าคืนนี่ฝันเห็นนี่พอกับเผยหยัง พี่น้องเราต้องไปนำกันบ่อยาก ไปหยังเคยพอไปนำกัน ฝันเห็นทั้งสองคน
ก็ตามใจคือกันงานเรามึงไง
ไอ้
ต้องไป
ไอ้
ตามไป
โอ้
นี่ปลาที่ปลาห้างทางหรือ
ฝันไผฝัน
ใช่แล้วเหรอ
บ่ ฝันเห็นจันใบ นั่นแล้วมึงไง
ผมว่าเห็นงานหน้าเลยว่าหลงดาวอะ เนื้อบัวเอากิน มันก็มาถาดที่เตียดว่าอีแม่อยากเกี่ยวเขาก็ขอเกี่ยวน้ำไผ่เหรอเว้ยอีหนูว่า ถามมันเหรอว่าอีแม่หักไป เกี่ยวขอเกี่ยวอะไร ที่เตียดก็ทำมาต่อที่เตียดเนี่ย
อ่ะ
รดน้ำเนี่ย
รดน้ำเนี่ยจะไม่
รดน้ำ
ต้มไก่มาแล้ว
ลองข้อดี
เอา ต้มไก่เส้น
แบบเข้มๆเห็นบ่
ครับ
โอ้ต้มไก่สดหอนๆ เอา
โอ้คือโคมมันยังสวยบ่ได้เว้ย ถึงใจเลย
แซ่บแซ่บต้มไก่ เอาเที่ยงเป็นเขาบายแบบแซ่บเลย
ได้ว่ากินเหรอ กินดูอย่างประหยัดได้ มึงบ่ต้องกินมึงกินนมเอาว่าซั่น
อืม
บอกว่ากะ
มันอ้วนเด้
อืม
<laughs> อยากรู้มันไปบ่ได้
อืม
เราบอกซอคือกันกับบอกตานะเพราะว่าบอกตาเนี่ยมันใส่หน้ากากมันไว้
คือเพิ่นเอาเขามาไว้นี่เอาไปวานเมื่อหลวงนี่เรากล้ามาเอา
อ๋อ
อีโน่ ว่าเอามาไว้สิบ่แม่นนี่ให้บ่กล้ามาเอาไปวานเบิดโอ้แข็งแรงเลยบักนี้
มันแห้งเลือดฝา
อืม
โอ้ไม่สีบ่
อืมไม่เหลือเนาะ
กินบ่ให้น่ะ <coughs> พอปานใด กินนั่น
ใครลองคือผมมากิน
เนี่ยถ้ากินต้มไก่
มาได้ต้มไก่
ไปใส่กระพุ้งไปแบกพูนผ่านน้องเรือไปคุณ
แซ่บเหมือนกันจ้าสวัสดีจ้า
เออ
คือไปปิดกล่อง